แก้ว วอล์คเกอร์
ขา ขาวจั๊ว
หนูใส่ฝอค่ะ หนูชอบไปมองฝรั่งก้าวถอดเสื้อ ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนพูด ไม่รู้เรื่องค่ะ
ไปโรงพยาบาลค่ะ ไปต้อหมอ
สวัสดีครับ ผมแก้ว วอล์คเกอร์ ช่องนี้จะไปถามคำถามสนุกๆ กับสาวมหาลัยหน้าตาน่ารักกันเป็นประจำ วันนี้มากับคำถาม พวกเธออยากไปแอบดูหนุ่มๆที่ไหนกันมากที่สุด ใครอยากฝากคำถามไปถึงสาวๆ ก็เขียนมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย คำถามในใจคุณไปถึงสาวๆแน่นอน ชอบกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ เรียนอยู่ปีสามค่ะ B E N Z S A K จุด A X ค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ เรียนปีสามคณะบริหารธุรกิจค่ะ M A Y V I P A W W E ค่ะ
ชื่อปัดค่ะ คณะบริหารธุรกิจปีสามค่ะ R U N G N A P H A จุด W C C ค่ะ ชื่อเตยค่ะ
สุธิชาแล้วก็ .s เลยค่ะ
ชื่อตาลค่ะ อยู่คณะเดียวกันเหมือนกันค่ะ T A R N ขีด S V P ค่ะ
ขา ขาวจั๊ว
ก็ หนูคิดว่าน่าจะมองหุ่นหุ่นก่อน ผู้ชายต้องมองภายนอกก่อน ใช่ไหม หนูคิดว่าน่าจะเป็นหุ่น มึงฝนตกหนักมากแล้วพี่
หนูก็คิดว่าน่าจะมองสัดส่วนหุ่นอะไรก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเหมือนกันไหมก็อาจจะแตกต่างกัน
สำหรับหนูนะคะ คิดว่าน่าจะมองตาค่ะ เพราะว่าตาก็คือหน้าต่างของหัวใจ
สำหรับหนูนะคะหนูว่าหน้าตาก็คือรอยยิ้มค่ะ บางคนก็ชอบผู้หญิงที่แบบยิ้มสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบขาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายแบบชอบมองขาผู้หญิงแบบขาเรียวๆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็น่าว่าน่าจะเป็นผิวค่ะ ผิวขาวอย่างนี้ผู้ชายก็แบบชวนผู้ชายมอง ผู้ชายชอบส่วนมาก
ส่วนหนูนะคะ คิดว่าเป็นผมค่ะ เพราะว่าผมเนี่ยผมสวยสลวยผู้ชายก็จะมองค่ะ
ให้เพื่อนบอกได้ไหม
ได้ เดี๋ยวหนู
ขายค่ะ เป็นคนตลกค่ะ ชอบทำให้เพื่อนขำเป็นแบบเป็นคนที่ทำให้เพื่อนผ่อนคลายแบบ ถ้าไม่มีเขาก็คือจะแบบขำน้อยมาก แต่ถ้ามีเขาอยู่คือแบบขำแบบเยอะมากขำไม่เยอะ
ติวเตอร์ของกลุ่มเลยค่ะ เรียนเก่งมาก เป็นคนขยัน <laughs> แต่ว่าจะแอบแบบเทอมนี้แอบขี้เกียจนิดนึง เป็นคนขี้เล่นค่ะ คุยง่าย
เป็นคนพูด ไม่รู้เรื่องค่ะ
เป็นคน
พูดแบบรีบพูดอะกลัวคนแย่งอะค่ะ แบบมันจะออกมาไม่เป็นคำค่ะ
โลกโลกโลกเดือดละเป็นคน active มาก รีบเป็นเดินเร็วมาก เดินนี่นึกว่าวิ่งค่ะ เดินถ้าเดินกับเพื่อนๆนี่คือนำโด่งเลย เป็นคนแบบตื่นเต้นตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนแพ้ง่าย เป็นคนแพ้นู่นแพ้นี่ แต่ว่าเป็นคนที่ขยันมากแบบไม่มีใครสู้ได้เลยในกลุ่ม
Hyper เนาะ
ใช่ค่ะ
เด็กที่เป็นสมาธิสั้นป่ะ
น่าจะหนู
สมาธิสั้นคนนี้
เตยก็คือเป็นคนที่จริงจัง จะค่อนข้างจริงจังกับทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเรียบร้อยมาก แต่ช้ามาก
คือแบบนิดหน่อยคือไม่ได้เลย
อันนี้ active slow life ชอบรสชาติที่เป็นลาบเพราะปกติเราก็ชอบกินลาบกันอยู่แล้ว ไปตามร้านอะไรอย่างงี้
แล้วก็เป็นขนมที่กินตั้งแต่ตอนเด็ก
แล้วก็อันนี้มันเหมือนแบบ
แผลๆปะ
ถ้าเราไม่ได้กิน
แผลๆไหมแผลๆมันจะมีแบบรสแบบแผลๆปะออกเผ็ดๆอ่ะ
ศัพท์ใหม่อีก
รสอะไรนะ
ศัพท์ใหม่อีกแล้ว
แผล
เขาชอบเขาชอบพูดศัพท์คำศัพท์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
กลางค่ะ
คนกลาง
มันแผลๆไม่ไม่รู้จักคำว่าแผลๆกันหรอไม่รู้จักจริงเหรอ
ถือว่าเราอยากกินลาบอย่างเงี้ยเราเราก็ขนมด้วยก็ซื้ออันนี้มาได้เลย แล้วก็แบบสะดวกในการกินพกพาง่ายเพราะว่าอันเล็ก นี่แกะง่ายค่ะ
แกะง่ายมากเลยค่ะ
ดูอวยมากเลยเนาะดูไม่จริงใจเลย มันมีกลิ่นลาบไหม
มีค่ะ แล้วก็รสชาติเข้มมากเลยอันเนี้ยเพราะว่าอันนี้เข้มข้น
ไม่อ่ะ
เข้มข้น
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมรสชาติอย่างเงี้ย
กลิ่นแป้งก็กลบอยู่ดีอ่ะกลิ่นบิสกิตอ่ะมึงต้องสองชิ้นแล้วแหละ
แต่มันไม่ค่อยมีความเผ็ดมาก
ค่ะ
ออกแนวเปรี้ยว
อันนี้ก็กินได้ อร่อยมาก ชอบ อันนี้ไม่ได้อวยนะพี่ อุ้ยอุ้ยเพลินมาก
กล่องนึงนี่กินคนเดียวหมดไหม
หมดหมด
เหลือค่ะ
กินสองกล่องเนี้ยไหวไหม
ไหว ถ้าเรากินตอนหนังสือเราก็จะไม่ห่วง
ราคาเท่าไหร่คะพี่
กล่องละสิบบาท
คุ้มค่ะ
ซื้อได้ค่ะ
สองราคา แล้วก็รสชาติอร่อย
ปกติก็เคยซื้อแต่ว่าเป็นแบรนด์อื่น อันนี้เข้มข้นกว่าค่ะอุ้ยหมดแล้วชิ้นสุดท้าย
กินไม่หยุด โสดนะคะ
ขายของ
ขายของ
ขอเริ่มก่อนเลยค่ะ เพราะว่าชอบว่าถ้าถ้าเป็นหนูนะคะ หนูจะไปทะเล เพราะหนูชอบ หนูสายฝอค่ะ หนูชอบไปมองฝรั่งก้าวถอดเสื้อ ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูชอบผู้ชายที่ใส่แว่นดูเนิร์ดๆแต่ว่าไม่เนิร์ดขอเป็นแถวแถวสยามแล้วกันชอบผู้ชายตี๋
หนูก็มหาลัยก็ได้ค่ะ แบบผู้ชายเยอะดี แล้วก็ส่องง่ายด้วย รุ่นพี่รุ่นนี้ก็ได้ค่ะ รุ่นเดียวกันก็ได้ รุ่นน้องก็ได้
ของหนูไม่ไม่ตายตัวว่ามันจะต้องที่ไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูชอบชอบคนอายุมากกว่าวัยทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเนี่ยบ้านพักบางแคอะ
ไปโรงพยาบาลค่ะ ไปต้อหมอ ชอบผู้ชายที่เก่งต้องเก่งกว่าเราค่ะ แล้วก็คุมเราได้เพราะเราค่อนข้างดื้อนิดนึง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แก้ว วอล์คเกอร์
ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊ก
เย้